ทายาทอสม535 ราย รับเงินสงเคราะห์ประมาณ 420,000 บาท รอบแรกจ่ายมารับเพียง 397 ราย อีก 138 รายยังไม่มารับ พบปัญหาอุปสรรคประการใด ฟังรายละเอียดกันเลยนะครับสวัสดีครับพี่น้องอสมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้หมอชาติจะมาแจ้งให้พี่น้องอสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับว่า สมาชิกฌกสอสมรอบรับรองเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ครับอสมเสียชีวิต 535 รายนะครับยอดเงินสงเคราะห์ที่จะได้รับประมาณ 420,000 บาทครับ จ่ายแล้วครับงวดที่1นะครับเอกสารครบวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2564 ครับ จำนวน 397 รายครับ รับเงินงวดแรกนะครับ 409,278 บาทต่อรายนะครับ 535 ราย แต่มารับเงินสงเคราะห์เพียง 397 รายนะครับ หายไปไหนอีกครับ 138 รายนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่า 1. เอกสารไม่ครบนะครับ หรือว่าพบปัญหาอุปสรรคประการใดอาจจะผู้รับเงินสงเคราะห์ตามใบสมัครนั้นเอกสารยังไม่ครบหรือว่ายังตามตัวไม่พบนะครับ หรืออาจจะมีปัญหาหลายๆประการ ทั้งนี้นะครับให้รีบดำเนินการโดยด่วนนะครับ อีก 138 รายนะครับ ทายาทอสมที่เสียชีวิตนะครับ รีบดำเนินการส่งเอกสารไปที่รพสต.นะครับ และก็ไปที่อำเภอไปที่จังหวัดและจะดำเนินการส่งไปที่สมาคมโดยด่วนนะครับ เอกสารที่สมาชิกผู้เสียชีวิตจะต้องดำเนินการนะครับ เอกสารที่จะต้องส่งนะครับ กรณีสมาชิกเสียชีวิตนะครับ ก็คือเอกสารของอสมนะครับสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้านที่มีประทับคำว่าตายนะครับ และสำเนาใบมรณบัตรนะครับ จากนั้นนะครับให้ทายาทเขียนแบบคำขอรับเงินสงเคราะห์นะครับ และมีหนังสือใบปะหน้านะครับ มีหนังสือนำส่งจากรพสต.ไปด้วยนะครับ และสำเนาเอกสารของทายาททุกคนเลยนะครับสำเนาเอกสารของทายาททุกคนเลย ซึ่งประกอบไปด้วย สำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้าน สำเนา บัญชีสมุดธนาคารของทุกคนเลยนะครับตาม ที่ ผู้สมัครนะครับเขียนไว้ในแบบ ใบสมัครตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับว่า ทายาทผู้มีสิทธิ์รับเงินสงเคราะห์มีใครบ้างนะครับ ต้องดำเนินการเอาเอกสารให้ครบนะครับแล้วก็รีบดำเนินการส่งไปโดยด่วนเลยนะครับ เมื่อ เอกสารถึงสมาคมสมาคมก็จะนัดวันโอนเงินนะครับนัดวันโอนเงินให้นะครับสำหรับงวดแรกนะครับบางท่านก็ สงสัยว่าที่แจ้งว่าอสม.มีประมาณ 840,000 คนได้เงินสงเคราะห์ประมาณ 420,000 บาทแต่ทำไมได้เงิน 409,278 บาทนะครับต้องนำเรียนพี่น้องอสม.นำเรียนทายาทอย่างนี้นะครับว่า ยังเก็บเงินไม่ครบนะครับยังเก็บเงินไม่ครบเนื่องจากว่าบางท่านนะครับบางท่าน ไม่สามารถที่จะเรียกเก็บได้ก็คือหักเงินไม่ได้ไม่มีเงินให้หักนั่นเองนะครับดังนั้นนะครับก็จึงนำเรียนสมาชิกด้วยนะครับเมื่อเงิน ค่าบริการเข้านะครับเงินค่าตอบแทนโควิดเข้าก็อย่าเพิ่ง กดออกนะครับอย่าเพิ่งถอนออกนะครับรอให้ทางสมาคมดำเนินการประสานงานนะครับธกส.ให้หักนะครับให้หักเงินสงเคราะห์ประจำเดือนออกก่อนนะครับและพี่น้องก็จึงจะถอนเงินมาได้นะครับหรือไม่งั้นท่านก็อาจจะนำเงินค้างไว้ในบัญชีประมาณสัก300 บาทต่อเดือนก็ได้นะครับ เพื่อที่จะให้เพียงพอกับการหักนะครับหรือว่าการเรียกเก็บเงินสงเคราะห์รายเดือนนะครับ สำหรับรายชื่อนะครับอสม.ที่เสียชีวิต535 รายนะครับผมก็ได้นำลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับและก็รายชื่ออสม.ที่เสียชีวิตนะครับที่ทายาทส่งเอกสารครบ397 รายนะครับ รับเงินแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ 19 กุมภาพันธ์นะครับผมก็นำรายชื่อมาวางไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับท่านสามารถกดดูได้เลยนะครับฝากอีกนิดนึงนะครับถึงอีก138 ท่านนะครับ138 ทายาท ฝากไปถึงนะครับ ถึงทายาทของอสม.อีก138 ท่านนะครับต้องรีบดำเนินการส่งเอกสารโดยด่วนนะครับพบปัญหาอุปสรรคประการใดนะครับต้องรีบแจ้งรพ.สต.นะครับจะได้ประสานงานไปยังอำเภอจังหวัดและก็สมาคมให้ทราบนะครับว่าท่านติดขัดประการใดนะครับทายาทก็จะได้รับเงินนะครับเพื่อที่จะ ไป ดูแลครอบครัวของอสม.ที่เสียชีวิตต่อไปนะครับเพื่อที่จะให้ได้ลุกขึ้นเดินไปต่อนะครับได้ช่วยผ่อนหนักให้เป็นเบาอันนี้เป็นสวัสดิการจริงๆนะครับที่ดูแลครอบครัวอสม.นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังแล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามหมอชาติอยากเล่าด้วยนะครับท่านก็จะได้รับข่าวสารดีๆที่เกี่ยวข้องกับอสมที่หมอชาติจะนำมาฝากในคลิปถัดไป และถ้าพี่น้องอสมอยากให้หมอชาติมาเล่าเรื่องอะไรให้ฟังนะครับก็เขียนไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณพี่น้องอสมทุกท่านนะครับพบปัญหาอุปสรรคประการใดนะครับในเรื่องของการ รับเงินสงเคราะห์นะครับให้เขียนไว้ใต้คอมเมนต์นะครับให้เขียนไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เผื่อว่า พี่น้องท่านใดมีประสบการณ์ในการจัดการปัญหาจะได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะครับวันนี้นะครับต้องขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังและก็เป็นกำลังใจมาโดยตลอดนะครับขอขอบพระคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ